งามจบปลื้มเจคอบข้อเท้าข้อเท้าและข้อเท้าบอลจงมาขึ้นตัวขึ้นตัวเรียบร้อยเซนซี่ปิดงานโซสไปใอมนาตาสวินเซียจบเจ็ดเนี่ยยังไงอีแมทช่วยอยู่แล้วมีตีได้ในโล่ไปแล้วเล็กเขมืครับผมเข้ามาเกตต์น้วเจคอบบาลเลือดสองคนครับผมซาเบียลีน่าน้อยหน้าติดนัดต้องรอได้รอได้เออคือสโคบปืนเลยครับมาอรอปีมันนิ่งทุกระยะนะผมบอกเลยมันนิ่งเกินไปที มาอีก2อิวครับผมซิตซี่สปารยกิ้งแต่ไอพีจาเอาแล้วครับผมตอนนี้พีพีจะดูดไป2คนคนก็จะจะเกมไปทิกเกอร์เ,อเขาเห็นมันโล่งกันไปเราไม่สวยครับอะไรมาทิเก <มา S 2> ทเกอร์ยือ้อซิตซี่แฟดยาวๆไปเลยเจคอบเจ็บหนักมากซิตซี่วิ่งไปโดนระเบิดปูโตนอีกลูกนี้เจคอบเจคอบออกขวาเด็มขวาปะเด็มขวาเฮ้ยสวยดิแต่ว่าลูกนี้แฟดแฟดเจคอบไปสวยวิ่งมาพอดีเอาดิเปิดคอพีไปได้แล้วก็ไป สามไม่ควรไปเดินเดินเียคนเดียวเียวเดียวเลยเอียรินาจะไปต่อเวันนี้ได้เป็นคตีคิวด้วยกันอดีไทยหมูหมาเอียรีนาอาจารย์ให้เลยก็เป็ดส่งดาเต้แลวเลนสอีกสามาเต้ไปตรงนี้อดี์ไทยมีปัญหาแล้วครับ โอ้โหแล้วมาได้นะลาเต้แบบนี้สวยนะเรียบไหลหลังมาเรียบเลย,ลเลยแล้วเนตซ้ำแน่นอนนะแบบนี้แต่เมกิลอ้อจะขึ้นมาตัดได้ก่อนหรือเปล่าเราจะเจอกันเองครับผมสีซ้ายมามีเนินหินปิดอยู่แต่เมกิล้อยังไม่เห็นนะครับผมแต่ดูการเล่นเอาเพลงของเจคอบนะครับผมเดินแรงมาฝั่งซ้ายมีสมงศโปะอยู่จะเดินมุดสมงเลยหรือเปล่ามุดสมงเลยหรือเปลามุมนดียินเสียงแล้วเมกาล้อตัวเข้าหูดุกันจะเตปดูจะเตปเจคอบค่อยค่อยขุดทีละหนึ่งมุมแล้วโดนสเปนสวนมาน้อก เลยล็อกหรับเมกาลอดคืนพยานดาเฟดคืนนะแต่ว่าเลดิกเนี่ยเขากดอยู่แล้วนะครับคอมโบสวยนะสำหรับกิริน่าแล้วครับเราเดินมาทีเกอร์จังหวะนี้มาซิตี้ซิซี่ไหลซ้ายหรือเปล่าโดนแอร์เลกเดนใส่ไปแทบจะตุยเรียบร้อยิตที่เป็นโมโรตอฟใส่ไปโจมเง็นเด้ดาวแล้วเห็นเขาทำมาจังหวะนี้คอนโทรลอยู่ยังไม่ได้แล้วไหลมาเหมือนกันแล้วโค้นมาโค่นจังหวะนี้ยังไมต่อแล้วโค่นเฉยนะโดนไหลตายไปโอ้โหเกือบไปเหมือนจังหวะนี้เรียบร้อยเป็นซิซี่แต่เราหอบโปโปด้งดาว ครั้งหนึ่งแล้วเป็นเรย์ั็ไปซับหน้าของหมิงโอเคไป250คิวแล้วใน PGS total ของไฮแมสครับฝ่ไปกับบาซิตี้ได้ไปก่อนหนึ่งแต่แล้ก็ชุนซี่แบกอไรตัวนี้ยดิกระทัมเทียวและเจ็บกับตัวซับโอเกมไปแล้วของเควสบ้านนั่นเองสติวหมดแล้วนี่ฮาวยังไงครับพยายามจะล้างสามดัวยังไม่ได้ไอตายเป็นคิวให้ได้ของซิตี้อีกหนึ่งคิวครับชุยชีโอ้โหดิกเกอร์ข้อเท้าอีกได้บอกว่าจะมัาเปรียบเขาหน่อยไม่ได้เลยโอ้ยข้อเท้าเจ็บนงหัวไหล่หอแล้วเรียบร้อย ตีลสักหนึ่งทีตีสองตุกตจึงเกยเได้มาตังตเม่ิ๊กเกอร์เรีอยดเลยี่โดนแปดเต็ไว้1ลูกหนาหน้าลูกที่2องเป็นไงเลลีกหลบแปดถูงลูกแต่ระเบิดลูกนี้ตั้งาเมไดในตัวแล้วจังนึ่งสองสเอเลโอ้ยงีนขึ้นมาชอนี้ผมจัดเสียไปแลโมเนมา1ลูก2ลูก สามลูกก็ยังไม่พอครับเออแต่ยังโดนมาได้สองเลยนะแล้วเปลายังไงเล้วก็ดิ亚马แล้วก็ดียวอีกเล็บหูมาเกี่ยวติลไปแค่จังหวะนี้อุจะแบบนี้เคลียร์ไวนะเปโลยังไม่ทันได้ขึ้นมาแจว์แล้วโดนซีไปได้โซเซแค่ผมขอเล่นเกมไปก่อนเหลือคนเดียวะดิคเวลแม่มีโดนเกี่ยวตีไปหนึ่งนะแต่มาถึงโค้งผมพี่อยากเพิ่มเหียวมากดิยา เอลีนาเปิดใจในแกลนไฟนอลวันแรกครับผมใน p ีทีเยังใจเย็นอยู่ถือว่าเล่นละเอียดกับเอรีนาเซ็ทขอบกามเกนเซรร็ทท่าอ<ว>ุ้ีมาตรงนี้แล้วเปอนจซะโอ้ยลงแหลกไว้เลยว่นินึงเข้าไป6กอเมรและลิปเซ็ทใส่เร้งเต่โดนตั้งต่อจากเกมมาแล้ววิ่งเข้ามาชาร์ใจใส่